โอเค กลับมาเจอภาค 2 ของกล่องทรงจั่วนะครับ เราเขียนภาพฉายเสร็จไปแล้วนะครับ แปลนรูปด้านหน้า รูปด้านซ้าย รูปด้านขวานะครับ แต่รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนไปเก็บกันเอาเองนะครับ เดี๋ยวครูจะมาพาเขียนรูปไอโซเมตริกนะครับนะ คราวที่แล้วเนี่ยไอโซเมตริกคราวที่แล้วอ่ะมันเป็นไอโซแบบ ธรรมดาแบบนี้ถูกไหมนะครับ ไม่มี เอียงด้านไหนดี ด้านนี้นะครับเป็นธรรมดาแต่ว่าไม่มีแหลมๆนะครับ คราวนี้มันจะมีแหลมๆเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ ก็เท่ากับว่าเราเขียนสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งมาแปะนะครับ มาแปะบนไอ้กล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะไอโซเมตริกเราจะเขียน จะเห็นประมาณนี้นะครับ ซ้ายหน้าแปลนนะครับนะ รูปนี้นะครับ เราจะเขียนชื่อว่ารูปหน้าแล้วก็ซ้ายนะครับนะ แต่เดี๋ยวการบ้านอ่ะมันจะเป็นรูปนี้นะครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับ จะเป็นหน้าแล้วก็ขวานะครับ นักเรียนคนละเรื่องกันนะครับ การบ้านส่งครูมาหน้าซ้ายหน้าซ้ายตลอดอันนี้ผิดนะครับอ่ะ โอเค มาเข้าเรื่องไอโซเมตริกของเรานะครับ ขั้นแรกเลยนะครับไอโซเมตริกเนี่ยนะครับ ตรงนี้ต้องเปิดมุม 30 นะครับ 30 องศาทั้ง2ด้านนะครับ ครูเตือนไว้แล้วนะครับ แล้วก็ มีคนทำมาจริงๆด้วย คือทำ60 มา 60 ข้างหนึ่ง30 ข้างหนึ่งหรือ 60 60 นะครับ มันชันมากนะครับมันจะไม่ได้รูปทรงแบบนี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกัน จากกรอบนะครับออกมา 12.5 เซนนะครับ จากกรอบด้านซ้ายออกมา 12.5 เซน จากกรอบด้านล่างขึ้นมา 1 เซน เป็นจุดสตาร์ท 30 คูณ 30 นะครับ โทษ เป็นจุดสตาร์ทเส้นเปิดไอโซเมตริก 30 องศานะครับ 12.5 อยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมา 1 เซนนะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขียนเส้นตั้งแบบนี้ จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับคือจุดที่เราต้องเปิดมุมซ้ายขวาออกไปนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมาตั้งฉากปรับมุมเราที่ 30 นะครับ คือ 30 เนี่ยมันทับกับ 60 อยู่นะครับ 30 มันทับกับ 60 อยู่แบบนี้นะครับแต่ว่าครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นมุมแบบนี้ มุมนี้คือ 90 ถูกไหมครับ ถ้าแบบนี้ เอางี้ ครูปิดมุมก่อนปิดมุมธรรมดานะ ถ้าเขียนเส้นฉากแบบนี้ ปึ๊บมุมฉากแบบนี้นักเรียนรู้คือ 90 ถูกป่ะแล้วถ้าเกิดนักเรียนลาก 45 ธรรมดาแบบนี้ อันนี้คือครึ่งหนึ่งของมุมฉากถูกไหมเส้นนี้นะครับเดี๋ยวครูลงน้ำหนักนิดนึงนะครับเส้นนี้คือครึ่งหนึ่งแล้ว 30 อยู่ตรงไหนล่ะเดี๋ยวผมทำ45 สองข้างเลยนะครับทำเป็นแลนด์มาร์กไว้นะครับแบบนี้นะครับ แล้ว 30 อยู่ตรงไหนนักเรียนก็เปิด 30 ครับ แบบนี้ครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วมาพลิกแบบนี้ถ้านักเรียนพลิกแล้วลากเส้นมันเกินเส้น45แบบนี้ขึ้นมาแบบนี้ เกินเส้น45อันนี้คือเส้น45ใช่ไหมถ้าพลิกแล้วเกินเส้น45แบบนี้คือผิดนะครับนะผิด30ต้องน้อยกว่า45แบบนี้ต้องเป็นเส้นแบบนี้โอเคนะครับต้องเป็นเส้นที่น้อยกว่า45อันนี้คือ30อันนี้คือ60นะครับพลิกกลับมาด้านนี้คืออะไรล่ะพลิกกลับมาด้านนี้นะครับก็ต้องมาด้านนี้ อันนี้คือ45ถูกไหมครับ45เรารู้ไว้เราเขียนไว้แล้วนะครับข้อนี้เส้นนี้คือ30ถ้าเกิดเราเปิดงานมาเราเปิดมุมตรงนี้เกิน45องศาก็คือผิดโอเคป่ะครับนะโอเคนะคราวนี้ครูจะลบ ไอ้เส้นพวกนี้ทิ้งไปละนะครับนะเส้น45นะครับครูจะลบทิ้งละนะครับครูจะเหลือ2เส้นละนะครับ ก็คือเห็นไหมครับเส้น30เส้น30โอเคป่ะครับนะอ่ะ มาดูนะครับหน้า อยู่ทางนี้ซ้ายอยู่ทางนี้นี่เราต้องเขียนแบบนี้จากตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะครับจากฐานเนี่ยมาถึงตรงนี้เท่าไหร่ครับมันคือท่านี้ถูกปะ มันคือท่านี้จากนี้ถึงตรงนี้ก็คือ 2.5 จากนี้ยาวไปทางนี้ถึง จากจุดนี้นะครับมุมนี้นะครับยาวไปตรงนี้คือเท่าไหร่คือ 7.5 จากตรงนี้ขึ้นมาถึงสูงตรงนี้คือเท่าไหร่คือ5นะครับคือ5มันมาจากอะไรล่ะมันมาจากภาพฉายเดิมนั่นแหละนะครับที่เราเขียนไว้แล้วนะครับ ขออภัยเดี๋ยวครูให้ดูงานเสร็จเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องขยับกล้องมากนะครับ คือตัวนี้ครับ คือตัวนี้แปลนเราก็รู้แล้วมันกว้าง 2.5 นะครับ 2.5 ตัวนี้นะครับแล้วมันลึกลงมาภาพรวมคือความยาวรวมคือ 7.5 นะครับรูปด้านหน้าก็เช่นเดียวกัน 7.5 อ๋ออันนี้ลืมเขียน 3.75 นะครับ 3.75 นะครับแบบนี้โอเคป่ะนะครับอ่ะ เริ่มนะครับหน้า ซ้ายแปนนะครับวัดหน้าก่อน2เซนครึ่งนะครับ ครูเริ่มจาก10นะครับ10 1 2 2ครึ่งก็ 2.5 อยู่ตรงนี้นะครับ ลากเส้นตั้งขึ้นไปนะครับลากเส้นตั้งขึ้นไป แบบนี้ ความสูงเท่าไหร่ครับความสูงของด้านนี้คือเท่าไหร่ครับ5นะครับคือ5ผมวัดไปเลย5นะครับ แบบนี้ แล้วก็ขีดเส้นปิดแบบนี้ ปึ๊บนะครับ ได้ตัวนี้ละได้หน้านี้ละคำว่าหน้าละได้หน้าละนะครับต่อไปเหลือมาทางซ้ายแต่ซ้ายนี่เอาแค่นี้ก่อนนะ เอาแค่นี้ เอาซ้ายแค่นี้ก่อนนะครับนะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ อันนี้เราความสูงเราได้แล้วคือ5ถูกปะคือตรงนี้นะครับต่อไปลึก7ครึ่งนะครับ วัดไป7ครึ่ง ปึ๊บจุดตรงนี้7ครึ่งนะครับ แล้วก็ลากเส้นตั้งนะครับ เส้นตั้งนี่เราเอาเท่าไหร่ก่อนเราเอา5ถูกป่ะแต่คราวนี้เราวัดตรงนี้ไว้แล้ว5เราไม่ต้องวัดตรงนี้เพิ่มนะครับ เรากลับฉากเลยนะครับ เราถ่ายระยะ30องศาจากมุมหน้ามาเนี่ยปึ๊บแบบนี้ นะครับ ถ้าเราอยากเขียนเป็นกล่องก่อนเราก็ปิดแบบนี้นะครับ เราได้กล่องนี้ออกมาแล้ว นะครับเราได้กล่องนี้นะครับนี่นะครับแบบนี้เห็นไหมครับทรงเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับแปลนหน้า แล้วก็ซ้ายอันนี้ผมอีกอันนึงนะเปลี่ยนนะไม่ใช่ว่าเป็นซ้ายเนาะนะครับได้แบบนี้เรียบร้อยนะครับแต่ไอ้ทรงเนี้ยมันเป็นแบบนี้ มันมียอดแหลมตัวนี้เข้ามา มันมียอดแหลม ของทรงจั่วเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนี่หน้า ซ้ายแปนนะครับเราต้องเขียนสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี้เขียนยังไงอะเรารู้ว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันคือกึ่งกลางของตรงนี้ถูกป่ะแล้วจากตรงนี้สูงขึ้นไปเรารู้แล้วด้วยมันเท่าไหร่มันคือ3รู้จากไหนรู้จากรูปนี้ไงรู้จักรูปด้านหน้าตัวนี้ของมันไงนะครับรู้จักโทษรู้จักรูปด้านข้างของมันไงว่า จากฐานมาถึงบ่ามันเนี่ย5แล้วจากบ่าไปถึงหัวยอดมันเนี่ยคือ3ถูกไหมครับแล้วไอ้ตรงนี้ก็คือแบ่งกึ่งกลางโอเคแบ่งกึ่งกลางเนี่ยมันทำได้2วิธีก็คือตรงนี้นะครับจากจุดเริ่มไปถึงจุดจบห่างกัน7เซนครึ่งแบ่งก็คือ 3.75 เซน ก็ต้องวัดอย่างนี้นะครับ3 5 3.5 นะครับนับไปอีก2ขีดเล็กแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลากเส้นไว้ก่อนนะครับลากเส้นล่างไว้แต่อีกวิธีหนึ่งคือการลากเส้นทะแยงมุมนะครับและหาได้ชัวร์กว่าไม่ต้องวัดด้วยนักเรียนไม่ต้องหารด้วยนะครับคือลากเส้นทะแยงมุมจากมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับ ลากหากันแบบนี้โดยที่ฉากปรับมุมไม่ได้ใช้บังคับองศานะฉากปรับมุมนี่ ใช้นี่ลากดีกว่าใช้ไอ้แผ่นนี้ลากนะครับนะผมใช้แผ่นนี้ลากนะครับก็คือจะแสดงให้เห็นว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเปิดมุมอะไรของฉากนะครับแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ อันที่1แล้วก็ ตรงข้ามมุมอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ฟืบจะเห็นได้ว่ามันทำไมครับมันตัดตรงกับที่เราวัดพอดีนะครับมันตัดตรงกับที่เราวัดพอดี พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ลากเส้นเนี่ยจากจุดที่เราตัดเนี่ยขึ้นไปนะครับแล้ว3ของเราอ่ะมันเริ่มจากตรงไหน3เรามันเริ่มจากตรงนี้นะครับไปถึงยอดคือ3นะครับแล้วไอ้ตรงนี้ของเราในรูปอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ไงครับ ก็คือจุดฐานของสามเหลี่ยมเราวัดไป3เลยครับ1 2 3เห็นไหมครับ 1ต้องด้านนี้เนาะโอเคจะได้เห็นชัด ผมเอาจาก23นะ23 22 21 20ก็คือจุดนี้ถูกไหมครับคือยอดของ3พอได้ยอดของ3ตรงนี้เสร็จปุ๊บของเรามันเป็นแบบนี้ถูกไหมครับไอโซเมตริกเราเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เส้นตัวนี้มันจะต้องวิ่งไปทางขวาของเรา ถามว่ามันขนานกับอะไรมันขนานกับไอ้ขอบนี้หมดเลยและไอ้ขอบตรงนี้มันคืออะไรมันก็คือเส้นนี้แปลว่าจากยอดตรงนี้มันต้องเปิดมุมที่เท่าไหร่ครับ30องศาวิ่งไปครับ แบบนี้ วิ่งไปเท่าไหร่อันนี้เราต้องวัดช่วยนะครับวิ่งไป2ครึ่งนะครับนะวิ่งไป2ครึ่งแบบนี้ 2.5 แบบนี้ถ้าเราไม่วัดช่วยนะครับเราจะต้องลากเส้นล่างสมมุติจากตรงนี้ออกมาแล้วมาตัดเส้นฐานตรงนี้แล้วก็เขียนเส้นตั้งขึ้นไปซึ่งมันก็จะชนกับ2ครึ่งที่เราวัดพอดีเลยนะครับนะแต่นักเรียนวัดช่วยมาแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถามว่าจากนี้ทำไงต่อ เราเชื่อมเส้นเลยครับ จุดนี้นะครับอ่ะครูเน้นเส้นเลยนะครับเส้นนี้เน้นได้นะครับเส้นนี้เน้นได้นะครับ1เส้นนะครับจุดยอดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ฉากปรับมุมครูไม่ได้เปิดมุมนะครับลากจากยอดมาหาฐานนะครับลากจากยอดมาหาฐานแบบนี้ปึ๊บ เช่นเดียวกันตัวนี้ก็คือจากยอดมาหาฐานนะครับจุดยอดมาหาจุดฐานแบบนี้ ปึ๊บ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ ลากจากจุดยอดไปหาฐานด้านหลังนะครับยอดไปหาฐานด้านหลังนะครับแบบนี้นะครับ ยอดไปหาด้านหลังปึ๊บแบบนี้ ที่เหลือนะครับใช้ฉากนะครับเปิดมุม30องศานะครับนะเปิดมุม30องศาลากเชื่อมเส้นเลยครับ ปึ๊บแบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็ลากเส้นตั้งนะครับ ลากเส้นตั้งนะครับ ปึ๊บ นะครับ แบบนี้นะครับ เชื่อมจุดซะนะครับ เรียบร้อยนะครับ เหมือนจะเสร็จใช่ไหมครับเหมือนจะเสร็จนะครับถ้าเป็นการมองวัตถุธรรมดาก็คือเสร็จนะครับ หน้าแปลนหน้าซ้ายแปลนครบนะครับ3มิติ3ด้านนะครับภาพไอโซเห็น3มุมแบบนี้นะครับหน้าซ้ายแปลนแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วครูบอกว่ามันมีเส้นที่มีอยู่จริงแต่มองไม่เห็นนะครับนั่นคือเส้นกรอบข้างในนะครับนักเรียนเติมให้มันหน่อยครับจากมุมด้านหลังตรงนี้นะครับลากไปเลยนะครับแล้วจากมุมบนนะครับตรงนี้นะครับลากตั้งขึ้นมาปึ๊บแบบนี้แล้วก็ลากเชื่อมจากมุมด้านหน้าแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยจะมีเส้น3เส้นนี้1 2แล้วก็3 3เส้นนี้ใส่เป็นเส้นประครับมีอยู่จริงแต่มองไม่เห็นนะครับเส้นประที่เราจะใช้กับไอโซเมตริกนะครับควรจะเป็นเส้นประที่มีขนาดความถี่พอสมควรนะครับเพราะว่าภาพมันจะได้สวยขึ้นนะครับแต่ส่วนเส้นประนำสายตาที่นักเรียนจะเห็นจากงานจริงพรุ่งนี้เนี่ยนะครับมันจะ มีความห่างครูมีความตั้งใจให้มันแตกต่างจากเส้นประที่เลือกใช้ในภาพไอโซเมตริกนะครับ โอเคนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับการเขียนภาพไอโซเมตริกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้เหลืออะไรครับเหลือเส้นบอกระยะที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูงานจริงกันแล้วก็นักเรียนก็ดูว่านักเรียนจะบอกระยะยังไงให้เหมือนกับงานจริง โอเคนะครับงานไม่ยากนะครับงานไม่ยากผมดูงานมาละนะครับนักเรียนเขียนได้เสริมแค่ว่าเรื่องของความปราณีตนะครับความปราณีตความละเอียดตัวหนังสือเขียนให้สวยนะครับงานนักเรียนก็จะสวยเองนะครับนะ พรุ่งนี้นะครับเขียนงานนี้นะครับเขียนงานตัวนี้นะครับเขียนให้เรียบร้อยนะครับใส่หัวลูกศรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพาใส่หัวลูกศรกับเส้นบอกระยะ ในห้องเรียนนะครับวันนี้ก็อาจจะอัพคลิปได้ตอนดึกนะครับก็ต้องขออภัยนะครับก็หวังว่า นักเรียนจะ ทำงานออกมาได้นะครับลองแสดงศักยภาพของเราเนาะอย่าท้อนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ